ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับเสี่ยโบ๊ทก็เข้าไปแจ้งความแล้วนะครับก็เรียกว่าจะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดนะครับโดยที่พี่โบ๊ทนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับเดินทางไป หาทนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับแล้วก็พาไปแจ้งความนะครับที่ศูนย์ราชการนะครับแจ้งวัฒนะอาคารบีนะฮะแล้วก็ยื่นเรื่องนะครับ ดำเนินคดีกับบุคคลที่ปลอมแปลงไลน์ของเสี่ยโบ๊ทแล้วก็เหมือนกับไปปล่อยเงินกู้เนี่ยฮะ เสี่ยโบ๊ทก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ปล่อยเงินกู้แต่อย่างใดนะครับก็จะดำเนินคดีกับพวกมิจฉาชีพแก๊งนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ นะนี่ครับนี่คือพี่โบ๊ทนะครับแล้วก็ทีมงานไปเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับ มิจฉาชีพกลุ่มนี้นี่แม่ล้วงคองูเห่าชัดๆนะฮะ อ่ะก็ ก็ต้องระวังระมัดระวังนะครับสำหรับคนวงการมวยช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยมาในหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบมาทาง มาแฮ็ก Facebook นะครับไปยืมเงินหรือว่ากระทั่งทาง ไลน์นะครับแล้วก็มาในรูปแบบต่างๆที่ต้องระมัดระวังกันนะครับ ยุคนี้สมัยนี้นี่โจรเยอะจริงๆนะครับข่าวต่อไปนะครับข่าวของศึกเจ้ามวยไทยหน่อยแล้วกันนะครับเวที ล่าสุดเนี่ยเขา ไปจัดที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีนะครับจริงๆก็จัดมาตั้งแต่รอบก่อนแล้วแหละนะครับล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ทีมงานศึกเจ้ามวยไทยนะครับ นำโดยเสี่ยหมูธรรมนูญหอประเสริฐกิจนะครับแล้วก็ ทีมงานอีกหลายท่านนะครับเดินทางไปตรวจนะครับความพร้อมของสนามฝนจางชลบุรีที่จังหวัดชลบุรี นะครับเพื่อที่จะจัดรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับก็จัดในระบบปิดนะครับ ให้แฟนมวยเนี่ยเข้าเวทีให้ทีมงานให้คนเนี่ยเข้าเวทีไม่เกิน ยี่สิบห้า คนเท่านั้นนะครับเพื่อปฏิบัติตามกฎของสบคอย่างเคร่งครัด นะครับก็คู่มวยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคู่เอกเนี่ยก็เป็นยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับเจอกับทางด้านเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเจอยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ แล้วก็มีฉัตรเพชรสจต้งปาจีนครับเจอลักษมหมายเงาะบางกะปิ ส่วนคู่ที่สี่เนี่ยเพชรเพชรเพชรนายานายาปาร์ควิวนะครับเจอกับนำขบวนเอ็กโปทีมแอนด์เซล อ่านี่คือคู่มวยศึกเจ้ามวยไทยนะครับในวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้ครับ